เรียกได้ว่ารูปทรงนี้แบบทันสมัยเหลือเกินนะฮะแบบเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในเกม World of TankBlitz ซีซั่นสี่นะฮะวันนี้คลิปนี้นะเราก็จะมาเล่นรถถัง Chieftain MK.6 รถถัง Heavy Tank Tier สิบของประเทศอังกฤษฮะก็เรียกได้ว่าทุกครั้งที่ผมเข้า ไอ ดี นี้มานี่ผมต้องตั้งค่าใหม่ตลอดเลยนะ <laughs> เออทั้งเล็ง auto เอออะไรพวกนี้ผมก็ปิดไปแล้วนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะผมเข้าใจนะว่าสไตล์การเล่นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะแต่ว่าผมทุกครั้งที่ผมเข้ามานี่ผมก็ต้องตั้งค่าใหม่ตลอดเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมก็อาจจะ สองสาม คลิป สองสาม คันนะฮะประมาณนั้นช่วงนี้นะฮะ member ของเรามีโปรโมชั่นลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวหากใครอยากจะสนับสนุนค่ามาม่าค่าปลากระป๋องให้ผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผมซึ่งสิทธิพิเศษสำหรับ member โดยเฉพาะเลยก็คือคุณจะได้รับชมวิดีโอก่อนใครนั่นเองบางคลิปก็อาจจะแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงได้ดูก่อน สองสาม ชั่วโมงได้ดูก่อนแปดชั่วโมงได้ดูก่อนหนึ่งวันหรือว่าได้ดูก่อนเป็นเดือนสิบบาทยี่สิบบาทนะเนาะเออค่ามาม่าค่าปลากระป๋องเดี๋ยวผมจะขอเรียกพี่เขาสั้นๆว่า Chieftain แล้วกันนะฮะ Chieftain นะฮะความทนทานจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก่อด้านหน้าสามร้อยห้าสิบด้านข้างหนึ่งร้อยสี่สิบด้านหลังสามสิบส่วนตัวถังอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดด้านข้างห้าสิบเอ็ดด้านหลังยี่สิบห้าระยะการมองเห็นอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสองเมตรชนิดปืนที่ติดตั้งปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร Tank Gun แอล สิบเอ็ด เอ หนึ่ง ระยะเวลาในการเล็งอยู่ที่ สองจุดแปด วิเวลาบรรจุอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง วิมุมยกอยู่ที่ยี่สิบองศาและมุมกดอยู่ที่สิบองศาฮะกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่สี่สิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถอยหลังอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่สามสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนของประดับนะน้องเขาใส่อะไรอยู่ในกล่องก็เป็นกล่องปริศนานั่นเองก็จะมีผุดขึ้นมามีเอ่อมงกุฎมีเป็ดมีนิ้วกลางเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นิ้วนิ้วโป้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะต้องรอเขาขึ้นมาอีกทีไม่ขึ้นเหรออ่าอ๋อนิ้วชี้อะนิ้วชี้ไม่ใช่นิ้วกลางนะเออเฮ้ยแต่ถ้าเป็นนิ้วกลางนี่จะเป็นเท่อะไรอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนะส่วนลายพรางก็จะเป็นลายในตำนานรอย่อเป็นลายของเฉพาะตัวของเขาเลยมั้งเฉพาะรถถังคันนี้เลยนะส่วนยุทธปัจจัยก็ตามนี้เลยนะครับส่วนยุทธภัณฑ์ก็ตามนี้เลยนะฮะส่วนกระสุนก็ เป็นรถถัง tier สิบสีทองเอาไว้หาตังค์แต่น้องก็โอ้โหเอามาซะเยอะเชียวนะเอาเป็นว่าผมเอามาแค่สักห้าไปได้อยู่ได้อยู่ประมาณนั้นแล้วเราไปเน้นที่เฮ้ยแต่ เอ พี เฮ้ยฮีฮีก็น่าสนใจนะเกาะร้อยเลยนะอุ้ยเจาะเกาะเป็นร้อยเลยเอาไว้ยิง light tank นะ you know เออเอามาสักยี่สิบนะครับผมส่วน เอ พี ซี อาร์ ก็อ่าหกสิบห้าลูกพอนะครับผมส่วน เอ พี ซี อาร์ แบบชนิดพิเศษใส่ไข่นะก็ห้าลูกพอแล้วไม่ต้องเอามาเยอะขนาดนั้นนะครับผมส่วนอุปกรณ์ก็ตามนี้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเราเอาไอ้นี่มาเราก็จะเจอกับ heavy แบบมันก็จะยากหน่อยนะผมก็เราจะยิง heavy ฝั่งนั้นลำบากผมก็เลยแบบว่าเอาเจาะเกาะมาแล้วกันนะก็เจาะไปถึงสองร้อยเจ็ดสิบสามเลยนะก็กระสุนฮีเราก็เจาะถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลยนะใครที่เกาะบางต่ำกว่าร้อยมิลนี่มีสั่นนะมีสั่นเออพวก light tank medium tank ที่เกาะไม่ถึงร้อยมิลนี่เรียบร้อยเลยนะฮะหรือว่า ที ดี ที่เกาะไม่ถึงร้อยก็มีนะระวังตัวไว้ด้วยแหละกึ่มกึ่ม heavy heavy กึ่ม medium นะฮะก็หัวหัวนี่แข็งจริงยอมรับเลยนะถ้าเจอ heavy ด้วยกันก็ควรพยายามพยายามหาเนินเล่นนะเพราะว่ามุมกดเขาเยอะอยู่แล้วนะพยายาม save เลือดเอาไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าก่อนนี่โอ้โหสามร้อยห้าสิบป้องผู้การก็อยู่ในไซส์กลางๆนะครับผมก็กลางๆปริมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยลูกกัน เพียงแค่ว่าไอ้ฉันนั้นมันเดินคิดไปไกล อือหือโอ้โหโอ้โหเราอยู่ตรงยอดพีระมิดเลยเราอยู่จุดสูงสุดเลยเอาเป็นว่าฝั่งนั้นมี heavy สองคันนะฮะอ่าเป็น เอ็ม เอ็กซ์ กับอ่า อี เจ็ดห้า โอเค ฝั่งเรามี heavy สองคันเหมือนกันกับเอ่อโอ tier เก้าโอเคไม่เป็นไรฮะโอเคอย่างน้อยผมก็เอาเจาะเกาะมานะอยู่เนาะเอาเป็นว่าเราไปพยายามไปตรงกลางให้เร็วที่สุดแล้วกันนะไปเล่นเนินได้อยู่นะแต่ว่าตรงนี้ โอ้มันก็เสี่ยงอยู่นะถ้าผมจะเล่นตรงนี้ว่ะ มันเสี่ยงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ โอเคเราขึ้นไปแค่ spot พอฮะแล้วก็ถอยลงมานะครับผม เออเฮ้ยอ้าวนั่นไงชัดเจนฮะ ชัดเจนโอ้ย ซีดอะเบิดซีดอะบ้าเอ้ยป้อมปืนก็พังแล้วฮะตอนนี้คือยังไง ยังไงอ้าวเรียบร้อยครับหัวฉันแข็งนะอยู่เนาะเออไรแทงนายไม่ควรที่จะมาเล่นตรงนี้เลยเออสวยเลยเพื่อนนั่นไงโอเคไม่เป็นไรฮะอยู่ด้านล่างได้อยู่เดี๋ยวเราขออีกสักเม็ดหนึ่งอืม บ้าเอ้ยเขาตัวเล็กด้วยเนาะอยู่เนาะอืมถ้าผมจะยิง อี เจ็ดห้า ผมต้องหลบด้านขวาไว้ว่ะ โอเค นายเข้ามาลึกเกินไปพ่อหนุ่มโอเคถอยลงฮะถอยลงมาโอเคสามสองด้านขวานี่ยังไม่มีใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราก็ซ้ำแผลเก่าดีฮะอ่าฮะ เอ็ม เอ็กซ์ ว่าไงหัวฉันแข็งอ่ะอ่าฮะอืมยิงไอ้นี่ผมด้วยอ่ะยิงป้อมผู้การเราด้วยฮะอ่าฮะ ป้อมผู้การอ่ะเอ้ยไม่ได้วะไม่ได้ ไม่ได้ฮะโอเค รู้สึกว่าเขาจะชาร์จนั่นไงโอเค auto load ด้วยหรือเปล่าวะ เอ็ม เอ็กซ์ น่าจะใช่ฮะเอ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่ บี สองมีสี่นัดเขายิงไปแล้วเหลือสองนัดเท่านั้น โอเคเหลือเม็ดเดียวฮะโอเคโอ้โอ้ยว่าจะไปชาร์จซะหน่อยไม่ได้แล้วล่ะ เพจล่างเราเปิดอ่ะ โอเค อ่าเขาโหลดเท่าไหร่วะแต่ที่แน่ๆคือเราได้อยู่อีกเม็ดหนึ่งอยู่นะฮะ ฉันอยู่ที่สูงกว่าฉันได้เปรียบมันจบแล้วอนาคินเออฉันอยู่ที่สูงกว่านะต่อให้นายปิดยังไงก็ไม่มิดหรอกนะเพื่อนนะอ่ะฮะ อ่ะฮะ <laughs> ฉันอยู่ที่สูงกว่าฉันได้เปรียบเนี่ยโอ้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 ยมุมนี้ได้เลยนะฮะ อ้าวอ้าวยังค่อยโอเคสวยเพื่อนเราได้ละ แต่ที่แน่ๆคือเรารอลายพังเราขึ้นก่อนลีโอเท่านั้นชาร์จเลยโอเคสวยเพื่อนเหลือแค่ ตรงนี้มีคันนึงนะฮะผมขอลองสุ่มยิง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ตรงนู้นปะไม่รู้อะ สุ่มยิงดูอ้าวผมใช้ เอ พี ไอโอ้โหผมใช้ลูกก็ได้ยิงซะด้วยเวรละ เอ พี ใส่ไข่ผมเอ <laughs> ผมใช้ เอ พี ใส่ไข่ยิงซะด้วยนะเมื่อกี้อะ เอาฮีอัดไปเออเปลี่ยนเป็นฮีเลยฮะเออเอาดิเอาดิฉันจะไม่ให้นายเล่นนะนะอ่าฮะอ่าลองตรงนี้ดูฮะทีนี้ ไม่รู้อ่ะเรากระสุนมาเยอะอยู่ฮะลูกฟรีด้วยไม่เป็นไรฮะโอเค ฉันจะไม่ให้นายเล่นนะฮะ อ่าฮะเอาบอกเลยว่าระแวงแน่นอน <laughs> บอกเลยว่ามีดโกนพี่กิวของเรานะพี่มีดโกนของเราเนี่ยระแวงแน่นอนครับผมไปเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเราไม่รีบฮะเราไม่รีบ <laughs> เออถ้าเลือดผมมากกว่าครึ่งนี่ผมอาจจะชาร์จอยู่นะแต่ตอนนี้เราโอ้ เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงปะเนี่ยโดนผมสุ่มยิงจริงปะเนี่ยอ๋อโดนเม็ดเดียวฮะโอ้โหดูว่าดูว่าเราสุ่มยิงตั้งเยอะ <laughs> บ้าเอ้ยโดนเม็ดเดียวฮะโดนเม็ดเดียว <laughs> ล่าสุดไปกินแคนเขาซะแล้วฮะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ <laughs> คงไม่ทันแล้วแหละนะไม่ทันแล้วไปไม่รู้ไม่รู้แล้วผมไม่รู้ไม่รู้ชี้เลยไอ้ปะตา ท่าเรียมาโตะว่ะรอบนี้คือเราไม่ได้อยู่ยอดของพีระมิดเป็นแค่รองยอดนะครับผม Heavy สี่ว่ะ Heavy สี่เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนั้น medium คันเดียวงั้นผมไปนู่นแล้วกันนะเพื่อนนะโอเคผมไปช่วย เอ็ม หกสิบ เฮ้ย เอ็ม หกสิบ นะฮะเป็น medium ที่ ดี พี เอ็ม เยอะมากนะผมเป็นประมาณ สามพันห้าร้อย ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะผม ดี พี เอ็ม เยอะจัดนะเออได้เลยเพื่อนฉันกำลังไปช่วยนะเพราะว่าฉันกึ่ม medium อยู่แล้วนะอยู่เนาะอาจจะ what โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โหมีของดีสักอย่างแต่กลับเล่นไม่เป็นซะแล้วนะฮะโอ้โหถ้าเขาไปจุดตรงนั้นก็ได้ถ้าอยู่คนเดียวนะครับผมเอออืมเรียบร้อยฮะฝั่งนั้นเขามาเห็นมาถัดสู้สู้สวยสวยว่ะเพื่อนสวยโอเคเขาเขาเห็นผมยังวะโอ้เห็นแล้ว ไม่แปลกเลยนะครับผมเออโอ้แล้วขึ้นไปตรงนั้นด้วยนะเพื่อนนะอ่าฮะอ้าวหันข้างให้อย่างนี้แล้วโอ้โห ดีดีดีหัวเราแข็งอยู่นะผมเราเล่นตรงนี้เราได้เปรียบนะโอเคเรายังโหลดไม่เสร็จเราไม่ต้องรีบฮะ เอออืมตรงไหนวะ ฮะเอ้าไม่มีรอยกระสุน เอ้า what อะไรครับเนี่ย คืออะไรฮะ ลูกทองแน่เลยชัวร์ฮะลูกทองเอ้าไม่มีรอยกระสุนเหรออ๋อนี่ไงตรงแก้มโอเค งั้นเราต้องเล่นเนินตรงนี้วะถ้างั้น นะครับผม งั้นเราต้องเล่นเนินตรงนี้เราได้เปรียบสุดแล้ว มุมกดเราได้อ้าว อ้าวอ่ะอืมเขาถอยไปก่อนฮะไม่เป็นไร โอเค เราได้เปรียบแล้วตอนนี้คือเขามีจุดบังวิสัยทัศน์แล้วนายยิงฉันไปจะ โอเคผมรอผมโหลดเสร็จก่อนนะแล้วก็เล็งดีๆดีกว่านะฮะ เมื่อกี้คือเรารีบจนเกินไปนะตอนนี้คือฝั่งนั้นเป็นไงโอเคโอ้โห น่าจะได้อยู่แหละนะ เอ่อเก้าร้อยถ้าผมชาร์จไม่รู้ว่ะ ทีดีคันนึงอยู่น่าจะอยู่ตรงจุดเล่นทีดีเขาแน่นอนฮะ เฮ้ยรอรอเล็งป้อมปืนการได้ปะเฮ้ยเฮ้ยระวังนะเพื่อนระวัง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 ด้วยอะ what เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ให้ตายเถอะ อ่านั่นไงทีนี้นายก็ยิงฉันไม่เข้าแล้วเพราะนายมองไม่เห็นละสินายมองไม่เห็นจุดอ่อนฉันละสิเออให้ชาร์จก็ได้นะเพื่อนโอเคอ้าว ทีดีเราใจร้อนวะ <laughs> ทีดีเราเลือดร้อนนะเลือดร้อนโอเคงั้นผมเล็งสโตก้าเลยนะผมโอเคสวยงาม โอเคสโตก้าน่าจะเฮ้ยระวังด้วยนะเพื่อนนะอ่ะฮะอ้าวยังไงยังอยู่ที่เดิมอยู่ อ่าเขาหันตัวไปแล้วเขาย้ายไปแล้วฮะเขาไปหาทีดีเราแล้วนะครับผม เอาเป็นว่าฝั่งนู้นเราตั้งรับได้อยู่นะเพื่อนนะ เฮ้ยผมยิงช่วยได้ปะฝั่งนู้นโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ช่วยเสริมได้อยู่ฮะช่วยเสริมได้อยู่โอเค สวยกดฟาสเลยนะผมเพราะว่าฝั่งนั้นเขาเข้ามาลึกอยู่พอสมควรนะฮะเราต้องยื้อเวลาให้เพื่อนเราฝั่งขวารีบดันเลยนะเพื่อนนะสองคันสองลุมหนึ่งได้แหละโอเคสวย อี เจ็ดห้า มาอีกมาอีกหรือเปล่าขอมาอีกหน่อยมาอีกหน่อยสิโถ่เอ้ยผมอุตส่าห์กด fast ไปแล้วอะ fast reload ไปไม่คุ้มเลยฮะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็คุ้มกันให้เพื่อนได้นะผมฝั่งเขาก็ไม่กล้าชาร์จอะถ้าชาร์จก็มีมีสั่นอะบอกเลยว่ามีสั่นมีสั่นบอกแล้วว่ามีสั่นแน่นอนฮะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเม็ดเดียวสามสองหนึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคสวยเพื่อน โอเค ตอนนี้เราต้องไปกลางแล้วฮะแต่ว่าเราเหลือฝั่งนั้นเหลือคานกับ อี เจ็ดห้า อี เจ็ดห้า Fox ก็น่าสนใจนะ ฮีอัดก็ได้นะเพื่อนแต่ว่า ดูทรงแล้วเพื่อนเราชาร์จแล้วแหละโจมตีเลยนะเพื่อนนะฉันกำลังไปอ่ามุมนี้เรายิงได้ได้อยู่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 เล็งดีๆเล็งดีโอเคสวยอืมสวยงามอลันแท้ตอนนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหหนึ่งต่อหก ถ้าถ้าหนึ่งชนะหกนี่ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เฮ้ย อ้าว โอเค ฝั่งเรา heavy สามคันเองฮะเราได้เปรียบที่ว่า medium tank เราไอ้ไม่ ที ดี เราเยอะกว่าแค่คันเดียวเนี่ยผมเอาเป็นว่าผมไปฝั่งนู้นแล้วกันนะผม เออแล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยผมเห็นหลายคนมากๆเลยนะที่เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าถ้าเรามา ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจะเล่นตรงนี้กันใช่ไหมซึ่ง ถ้าอยู่ฝั่งนี้คือมันจะได้เปรียบที่ว่า เราไม่ต้องเข้าไปเยอะนะมันอยู่ใกล้ฐานเราด้วยนะผมเออแล้วก็ทีดีของเราก็ เอ่อไม่มีใครอยู่ตรงนู้นเลยเหรอเอาจริงเด โอเคงั้นผมไปตรงนู้นก็ได้วะให้ตายเหอะจุดซิ่มซุ่มยิงของทีดีนะผมก็ดูไว้เป็นแนวทางด้วยนะสำหรับแมปนี้นะผมก็ เออผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะผมเพื่อนเราเข้าลึกเกินไปนะฮะมันตรงนั้นคือ red zone เลยนะเพื่อนอืมเนี่ยจุดนี้เลยนะครับผมก็ยิงฟรีไปนะระยะยาวเลยครับผมนี่แหละ นะผมเอาเป็นว่าตรงนี้เป็นจุดของจุดเล่นของทีดีแต่ว่า heavy เราไปเยอะขนาดนั้นก็ต้องบุก ต้องบุกกันเยอะแต่ผมดูสถานการณ์ก่อนเพราะว่าฝั่งนั้น heavy เราสี่ heavy เราสามฝั่งนั้น heavy สี่นั่นไงชัดเจนฮะ อืมเราได้เปรียบนะเอ้ยเราเสียเปรียบเพราะว่าอ่า เอส ที บี จะได้ยิงฟรีนั่นเองนะครับผมเออเขาก็ค่อยๆดูสถานการณ์เขาขึ้น spot ให้เพื่อนได้ด้วยเนี่ยตรงนี้จุดสังหารทั้งนั้นเลยนะฮะถ้างั้นก็ต้องรีบดันไอ้สามคันนั้นเก็บสามคันนั้นที่อยู่ด้านล่างนะฮะไม่งั้นเจ้าคันนี้ก็ยิงฟรี อืมโอเคงั้นผมต้องดูตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคอยดู เอส ที บี เอาไว้ให้เพื่อนก่อนนะ เขาไม่เห็นเราใช่ปะ โอเคดูทรงแล้วน่าจะไม่เห็นนะฮะ อ่าอือหือโอ้ย ชัดเจนเห็นแล้วฮะตอนนี้ตอนนี้เห็นแล้วครับผมเราถอยมาก่อนตอนนี้วิกเกอร์วิกเกอร์น่าจะอ้อมตูดมาแน่นอนนะครับผมตอนนี้วิกเกอร์เขาไม่อยู่แล้วนะ ที่แน่ๆคือเรายิงได้อยู่นะ โอ้ไม่ได้ว่ะไม่ได้ ชัดเจนฮะโอ้ทีดีเราจุดสังหารทั้งนั้นเลยทีดีตรงนั้นมันไม่ควรจะเล่นเลยนะเพื่อนเอ๋ย เอส ที บี เราน่าจะยิงได้นะฮะ ได้ปะเรียบร้อยฮะมีดโกนของเรา ไปแล้วผมมีดโกน เราดูตรงนี้เฮ้ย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 วิกเกอร์วิกเกอร์ อ้าวเฮ้ย มาอีกหน่อยมาอีกหน่อยอย่างนั้นแหละโอเค ทีนี้ก็ เหลือเหลือแต่เพื่อนเราตอนนี้ศพแรกผ่านไปแล้วผมศพที่สองยังไม่มานะฮะศพสามศพสี่อาจจะ อ๋อ ตรงไหนวะ ก็ดีแล้วโอ้โห ตัวเราโผล่โผล่สักขนาดนี้เรียบร้อยฮะ ที ดี what what ที ดี ครับ ที ดี ครับคุณควรจะมาเล่นตรงที่ผมอยู่นี่นะครับ แล้วผมก็ต้องมาเล่นตรงนี้แทนแล้วก็รอดูนะเขาจะด่าผมนะทีนี้รอดูนะผมเออ นะฮะ อ่าโอ้โห โอเคเราต้องโฟกัสดีๆว่ะ โฟกัสดีๆโฟกัสดีๆอืม เห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกเลยนะ เอส ที บี กับวิกเกอร์ฝั่งนั้นเขาได้ยิงฟรีนะมันคือจุดสังหารเลยนะผม โอเคสวย อ่าเอาอืมเรียบร้อยว่ะเราเพิ่งเก็บฝั่งเขาได้แค่คันเดียวนะโอ้โหผมโดน stop ปอดเออเรียบร้อยโอเค เขายิงเราไม่เข้าฮะ ตอนนี้โอ้โห ผมไม่รู้จะทำไงแล้วอ่ะ เฮ้ยขอโฟกัสดีๆ แม่นๆได้ปะ ฝั่งนั้นเริ่มชาร์จแล้วฮะ นั่นเลยครับผมชัดเจนฮะมันคือจุดสังหารเลยนะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเลยฮะอ้าวเฮ้ย โอ้โหมีแค่หกสิบ ที พี ที่เล่นเป็นปะเนี่ย เฮ้ยหกสิบ ที พี อยู่นู่นเลยครับผมโอเคสวยอืม อยู่ตรงนั้นไปก่อนเพื่อนฉันคอยคุ้มกันก่อนกด fast reload แล้วผมฝั่งนั้นอาจจะชาร์จแน่นอนแต่ว่าผมอ้าวไม่นี่หว่าผมนึกว่าเขาอยู่จุดยุทธศาสตร์เขาอยู่ตรงนู้นโอ้โห อ้าวมาจริงเหรอ สอง หนึ่ง ศูนย์โอ้ไม่ทันว่ะ ทันอยู่โอเคได้เม็ดนึงอยู่ฮะรีบเลยรีบเลยเราหันข้างเราหันข้าง โอเคสวยไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพลาด นั่นไงชัดเจนฮะแล้วก็มาด่าเรานะครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับผมเอาเป็นว่าเราเน้นทำ damage ให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะฮะเอ็มยอร์กยิงไปแล้วสองเม็ดเหลือเม็ดเดียว เฮ้ยปืนสองเม็ดแน่เลย ปืนสองเม็ดแน่เลยฮะแต่ว่า ผมน่าจะไปเอาไม่รู้ดิ เรียบร้อยเพจล่างโดนเพจล่างทั้งนั้นเลย โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับเจ้า Chieftain MK.6 นะครับผมพูดถึง MK แล้วอยากกินว่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Heavy กึ่ง Medium นะครับผมก็ไปทั้งลายอ่า Heavy ก็ได้ Medium ก็ได้นะครับผม แต่ว่าผมแนะนำเลยก็คือให้เอาเจาะเกราะมาดีที่สุดนะครับผม แต่ผมเห็นน้องเขาเล่นแบบนี้ฮะ แบบนี้ได้อยู่ฮะ แต่ว่าถ้าเราเจอ Heavy มันก็จะเล่นลำบากหน่อยนะ เพราะว่าเจาะเกราะมันไม่ได้เยอะนะผมก็เนี่ยถ้าเพิ่มมาก็โอเคเลยกระสุนฮีก็ใช้ได้ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมนะผมจะให้คะแนนอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ละกันนะเป็นกึ่งกึ่งหัวหัวแข็งก็จริงแต่ว่าตัวเขานี่บางเลยนะฮะเออแล้วก็เพจล่างมันเยอะไปนะเยอะเกินไปนะ ถ้าไม่เยอะผมอาจจะให้ แปดจุดสาม เลยนะ แต่นี่เพจล่างมันสูงไปหน่อยนะผมก็เลยให้แค่ แปดจุดศูนย์ พอ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจไว้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผม
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. Oh.